เลขอีหลานฝันได้ว่าหั่น
สวัสดีจ้า ฟ้าฟ้ารวยสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเด้อค่ะ
ได้จักบาทนี่
พอดีมาพ้อเพิ่นผู้โชคดีเนาะค่ะ
ได้ห้าบาท
เพิ่นซื้อเลขบ่กลับเนาะค่ะแนวทางของเพิ่นเป็นเลขวิ่งเด้อค่ะ
ใบเดียวบ่ โอ้ตัวนี้เอาไปซื้อเขาตัวนี้ได้
เพิ่นมีโชคมีลาภแทบจะทุกงวด
โทษซื้ออันนี้ได้จดไว้
ก็เลยสิเอาแนวทางมาฝากมาตอนเอฟ
ซื้อน้ำผู้ใด
ซี เด้อพี่น้องงวดนี้
ซื้อน้ำมันยายซ่าอันเคยถือน้องกระเจ้านั่นล่ะ
มาตาม แนวทางนำกันว่ายายเพิ่นสิให้เลขตัวใดเนาะค่ะ
เรียกว่าลายตู่
อืม
เอายายยายสวัสดีจ้า
จ้า
งวดที่ผ่านมาเว้าสู่ฟังแหน่ว่ามันเป็นจั่งใดเลขอันสามแปดแปดสามน่ะนะ
โอ้เลขสามแปดแปดสามก็จะว่ามาอันสามก็แปดก็ได้ซื้อแต่แปดสามตัวบ่กลับตัวบัดนี้มันก็บ่ได้ดอก
อืม อืม เลขมีที่มาเนาะค่ะสามกับแปดเนาะ
อืม
ยายเพิ่นซื้อแต่สามแปดเด้อค่ะเพิ่นบ่กลับ มั่นใจคัก
โอ้ย
มั่นใจคักแต่ว่าดวงมาให้เอง
<laughs> มันใจคักตัวเนาะ ไปบ่กลับบัดมันก็ตับแตกสองงวดแล้วเด้อ <laughs> กับ
เอาเอาเอาเลขสี่สองออกสู่ฟังแหน่
เออ
เลขสี่สอง
เลขอันเลขสี่สองอ่ะเลขยายาโทรมาอ่อนเนี่ยฝันเห็นยายามาบอกว่าสูคือยังยากกับเงินน้ำทองแท้
เออ
สูการเอานี่กูจะเอาให้นี่
อืม
อันแปดแปดเจ็ดอันแปดเจ็ดสาม
เออ
ก็เลยซื้อแปดเจ็ดสามจ้าสองตัวบ่ซื้อ
บ่ตัดซื้อ
บ่ตัดซื้อบาดนี้เพราะได้ว่าอันสองตัวนั้นละล่างอันสองสี่เด้อซื้อเอารถล่างเพิ่นว่า
อืม กลับบ่บัดนี้
กลับไปแล้วเนาะซุ่มพวกพวกพวกก็ซื้อเขาก็กลับเนาะแต่ว่าอันเจ้าของก็บ่ซื้อหรอก
กลับ บ่นึกว่าบ่กลับ จ้า
บ่ซื้อแต่ว่างวดนี้เขาให้อันอันเจ็ดสองเจ็ดห้าสองงวดนี้เพิ่นให้
ฝันบ่เอาเว้าความฝันสู่
ฝันน่ะเนาะ
เอฟ ซี ฟังแหน่
ว่าฝันก็จะเพิ่นฝัน
ก็ให้มันมีที่มาที่ไปนี่แหมบอกแต่ตัวเลขมาก็ได้ ฝันมื้อใดนี่
เอ้าฝันต่องวดแหม
อ๋อฝันต่องวดพี่น้องถ้าฝันต่องวดส่วนมากจะคิวเด้อค่ะ
ฝันต่องวดแต่มันสิคิวบ่คิวตอนว่ามันผู้เก่ามันเป็นผู้ชาย
เอ้า
ว่าส่วนว่าหันเป็นเป็นยาเพิ่นตายแล้วนะ
ย่า
อืม
อันนี้ผู้ชายนี่รู้จักเพิ่นบ่
บ่บ่รู้จักคนผู้ใหญ่ๆเฮ้อสิเป็นผู้อั่นไปอั่นกลมันอยู่หั่นเพิ่นมาบอกเลขคือได้บุนี่
อืม อืมไปรับจ้างบ่ยาย
ไปละอั่นขุดมันรับจ้างบ่มันไปขุดมันรับจ้าง
มันเจ้าของ เออรับรับจ้างอืม
ขุดมันรับจ้างเขาเจ้า
เอาฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าผู้ชายผู้ใหญ่ๆมาบอกมาบอกเลขอันเจ็ดห้าสองงวดนี้
อืม อืม เอ้าพี่น้องฟังไว้
บัดนี้มื้อคืนนี่ก็ฝันว่าอั่นได้แต่งงาน
เอ้า
งวดก่อนก็ฝันว่าได้แต่งงานด้วยกัน
จ้างวดก่อนที่ที่ถูกสี่สองเจ้าถูกบ่สี่สองงวดว่าหา
บ่บ่ซื้อ
บ่ซื้อฝันได้แต่บ่ซื้อไปแต่บอกลูกบอกหลานเนาะ
บอกลูกบอกหลานหลานเขาก็ได้ผู้ละห้าสิบบาท
อืม
ได้ผู้ละห้าสิบ
งวดนี้ก็ฝันว่าได้แต่งงานฝันดีเนาะ เอ้า
ฝันดีอยู่
เจ็ดห้าสองติยาย
อืมเจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสองผู้ชายมาบอกมามาย่างมาบอกซื่อๆนี่บ่บอกแบบใดเว้าสู่ฟังให้มันละเอียดแหน่
อืมนะเพิ่นเนี่ย ย่างมาบอกอันเพิ่นกันอัน
ย่างมายายยาย
ฝันว่าช่วงตีตีสามตีสี่นี่ล่ะ
เออย่างมาย่างมาก็ว่ายายยายแบบนี้บ่
บ่
หรือว่ามาบอกเลขเลย
มาบอกเลขแต่ว่ามันผู้เก่าแต่ว่า
อื
มันเป็นผู้เก่าแต่กี้มันยา
ม อืม อืม
แต่ว่าเลขก็เจ้ามานั่นนั่นบนนั่นเจ็ดมาเจ็ด
อันนี้เลขวิ่งที่ที่ได้มาทุกงวดเนาะ
เออ มาเจ็ดร่องสอง
เจ็ดรองสอง
อืมบัดนี้ก็บนโอลางมาหก
ล่าง หก
ก็อยู่ใส่นอสมอันเลขเนาะ
มาหกตัวเดียวเนาะ
เออมาหกตัวเดียว
ได้ส่ำนี้เนาะเลขเจ้าเนาะ
ได้เท่านี้ละแต่ว่าเอาคือบ่คือเข้ากันมาเข้ากันกับอันนี้แท้
ดีอยู่เลขมันบ่หลายตัวจั่งซี้แหละมันจั่งคัก
อืมบ่หลายตัว
เจ็ดห้าสอง ความฝันของยาย
จังว่าว่าสิพากันนะจังว่าอีอันหยังก็ขายเลขบ้านเฮาทันเอาเงินให้เขาอยู่
อืม เอายาย
โอ้ เพิ่น
ถามแหน่ งวดว่างหั้นแปดกับสามมันบ่แยกบนล่างบ่ มันมาแปดกับสามซื่อซื่อแม่นนี่บ่
เออเลขมันมาแปดกับสามเขาให้มาแปดกับสาม
อืม งวดนี้เพิ่นคือแยกบนล่าง
อืม
แต่ว่าเจ็ดรองสองนี่มันสิสามารถมาคู่กันได้บ่
บ่เจ็ดรองสองแต่ว่าบ่รู้จักคือกันเพราะว่ามันดันอันเฮาการเอ่อแต่ว่าเลขซองมาเฮาค่อยมาอ่านเฮาค่อยมาเบิ่งใส่กัน
เลขซองอีกประมาณสามมื้อเนาะ
สามสี่มื้อพุ่นละมันบ่ทันออกง่ายดอกเดี๋ยวนี้
อืม เออ อันเราเอาเลขความฝันของยายไปก่อนเด้อค่ะ กับเลขวิ่งของยายเด้อค่ะ เลขวิ่งบนกับล่างเนาะค่ะ เดี๋ยวหวยซองถ้ายายได้มายายจะมาแบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี
แปดตัวเนี่ยเอาให้อัน
ได้เสี่ยงโชคนำกันเด้อค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกห้าเนาะ
เอาให้ย่าใหม่ เอาให้ย่าใหม่มื้อไปมื้อวันแม่เนี่ย
ยายหวยซองนี่เพิ่นถูกแทบทุกงวดเลยบ่ยาย
ถูกซุงวด
หวยซองมันเป็นเลขจั่งใดจักคู่จักคู่
เลขแปดตัว
เลขแปดคู่บ่
อืมเลขแปดตัว
แม่นถืกทุกงวดแม่นอยู่แม่ไป
เข้าทุกงวด อืม
เอาให้อีเบิ่งดูอีเบิ่งเอาหลายตัวกว่ายาย
พญานาคอันไปอัน
มีมี มีตัวเก่าให้เบิ่งบ่ มีงวดที่ผ่านมามีตัวหยังแหน่จื่อได้บ่ยาย
เฮาก็นี่เด้นี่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 ซื้อบ่กลับนี่แหม
อันนี้คือเลขหวยซองทั้งหมดเลยนี่
เออนี่นี่เลขซองนี่นี่
สองสี่ หก แปด แปดตัวนี่บ่
เออแปดตัวนั่นน่ะแต่ว่ามันกลับแต่ตัวนี้แหมกลับแต่ห้าสามสามห้านี่แหม
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวจดจดไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนว่างวดที่ผ่านมามันมีตัวนี้ แต่เราก็ต้องกลับนำเนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อความบ่ประมาทเด้อค่ะ
มันบ่แต่ว่าล่ะมันบ่กลับแต่ว่า
ซื้อเลขก็ ทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ
เด็กบ่กลับตับแตกเด้อค่ะ
เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเด้อค่ะพี่น้อง
อืม งวดว่าหันการซื้อสี่หนึ่ง
ในการรับชมและรับ
สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ
มาออกหนึ่งสี่ เลขล่าง ลางเที่ยก็
บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อค่ะ
ละ ละ
เป็นเพียงแนวทาง
ลางเที่ยก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อ
อืม บางเทื่อเขาทั้งหมดเนาะ สอง สี่ หก เจ็ด อีกตัวหนึ่งได้ยาย ตัวใด แปดคู่ แปดตัว
โอ้ยก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนั่นเด้
โอ้ สามห้าเขากลับมาให้พ่อ
เออเขากลับพร้อมแหม
อืม
มันกลับตัวเดียวนี่ล่ะแต่ว่านี่แหมตัวนี้แหมมันบ่ได้กลับ
อืม
จังว่าสิลองเบิ่งว่าสองสองงวดแล้วบ่กลับเลขบ่บ่ถูกหมู่เขาเจ้า
จ้ะยาย อันนี้จะ เดี๋ยวเพิ่นสิสับสนแยกออกมาก่อน อันนี้เป็นของงวดที่แล้ว
อืม อืมอันนี้งวดที่แล้ว
อัน จ้ะ
บ่กลับตับหู
บ่ต
ยายก็ซื้อเลขบ่กลับเนาะ
บ่กลับตับเตี่ย
ลูกสาวยายได้บ่
เขาก็ได้แล้วเขาโทรมาบอกให้แม่ซื้อมันฝันได้
เขาเป็นคนบอก เขาเป็นคนฝันพร้อม
บ่บ่อีดานฝันได้มันก็เลยโทรมาบอกให้แม่ซื้อให้
อืม อืม
ได้ห้าพัน
ป๊าด
เขาได้ห้าพันก็โอนไปให้เขาละ
อันพี่น้องคะยายเป็นเพิ่นเป็นคนดวงดีเด้อค่ะ เป็นคนโชคคนหมานค่ะ เพิ่นก็
แม่นอยู่ก็ถือเลขประจำนั่นล่ะ
ได้อยู่เรื่อยๆเด้อค่ะ ถึงเพิ่นจะบ่ถูกก็ลูกสาวเพิ่นก็ได้เด้อค่ะถูกเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมาลูกสาวเพิ่นก็ได้หลายพันอยู่เด้อค่ะ อันงวดนี้เพิ่นก็ให้แล้วเด้อค่ะเจ็ดห้าสองเนาะความฝันผู้ชายตัวใหญ่ๆว่าซั่นว่ามาบอกในความฝันฝันฝัน
ผู้ใหญ่ดำน่ะ
ฝันต่องวดเลยค่ะเจ็ดห้าสองนี่ ฝันต่องวดเลย แต่ว่างวดที่แล้วฝันได้สี่สองนั่นย่ามาบอกว่าซั่นงวดนี้ฝันได้เจ็ดห้าสองผู้ชายบ่รู้จักเขา ผู้ใหญ่ๆดำๆมาบอกเจ็ดห้าสองพี่น้องเจ็ดห้าสองเอา แล้วที่นี่เลขวิ่งของยายเนาะค่ะ บนยายก็ให้วิ่งเจ็ดรองสองเด้อค่ะ วิ่งเจ็ดรองสองเลขล่างยายให้วิ่งหกเด้อยายยายว่า เอาอันนี้เป็นเพียงแนวทางของยายเด้อค่ะ
เอาคันมันอั่นอันเลขซองมาเราค่อยมาจับใส่
ค่ะยายว่ารอเลขซองก่อนเราจั่งมาจับใส่อีกเทื่อหนึ่ง
เราค่อยมาจับใส่
เราเอาเลขความฝันของยายไปก่อนเนาะกับเลขวิ่ง ผู้ใดมีตัวใดก็จับใส่เลขวิ่งของยายเด้อค่ะ เลขความฝันยายนี่สามารถไปเสี่ยงไอ้เขาเอิ้นหยังเสี่ยงฝันบ่เขาเอิ้นหยังยายเขาเอิ้นหยังเราเอาไปเสี่ยงเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะ
เสี่ยง อืมไปเสี่ยง
ไปเสี่ยงเบิ่งเทื่อหนึ่งก่อนว่ามันมันสิเข้าบ่เราสิฝันดีบ่เราก็จั่ง อั่นเล่นมันเนาะค่ะ
มันบ่ดีก็บ่ต้องเรียนมัน
ค่ะ
ฝันบ่ดีก็บ่ต้องเล่นล่ะ
ถ้าเราฝันบ่ดีเราก็บ่ต้องเล่นมันเนาะ ถ้าคนที่ฝันคิ้วเขาก็สิเอาเลขไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้อง สนับสนุนให้เล่น อั่น ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องค่ะ
งวดก่อนน่ะมิมันมาหนึ่งอะเนาะ
งวดก่อนมาหนึ่ง
อืมงวดก่อนน่ะมันมาหนึ่ง
งวดก่อนได้อีกมาหนึ่งใส่ว่าแปดกับสาม
โอ้ยงวดอันบ่เอางวดแต่ออกงวดออกสิบสี่เห็นไหม
อ๋อ งวดมันออกสิบสี่มันมาหนึ่ง หนึ่งตัวเดียว
เออมันมาหนึ่งตัวเดียวบาดนี้ก็
คือว่าแต่ละงวดเขาสิแล้วแต่เขาสิให้ตัวใดมาแม่นบ่
อืม
อืมอืม
เลขวิ่ง แล้วแต่เจ้าของสิจับตัวใดใส่
แต่ว่าเลขวิ่งที่ผ่านมามันมานำกันเนาะสามแปดมันกอดคอกันมา
เห็นไหม แต่ว่ามีงวดนี่ล่ะเลขกันมันมันมาบ่คือกันมันมาสามบาดนี้อันมันมาอันอันสี่นำมันบ่คือกันกับงวดก่อน
อืม อืมอืมอืม
เลข
เอาพี่น้องอัน
จังว่าพากัน
อันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องค่ะ
อะไร จังว่าบ่พากันนั่นอันพากันซื้ออันเจ็ดอันเจ็ดห้าออก <laughs> เจ็ดหกซื้อเลขลาวเพื่อน
เดี๋ยวรอหวยซองกะสีมาไปเอาหวยซองมาฝากมาตอน เอฟ ซี อีกคลิปหน้าเด้อค่ะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ
มันไปแล้วบ่ตัว
ที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ